สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานจิตอาสาต้นแบบที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี ค่ะ มีสมาชิกกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง นางสาวกัญญพัฒน์มีคำ สอง นางสาวอภิรยา ยุคบุญนวล สาม นางสาวอธัญญา เลิศเชวกุล ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ครูที่ปรึกษานางสาวณัฐริกาใจล่าค่ะ
หลักการและเหตุผล เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกทั้งการใช้ชีวิตประจำวัน คนส่วนใหญ่จะใช้มือในการจับสิ่งต่างๆ จึงจำเป็นต้องล้างมือทุกครั้ง เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งกศน.ตำบลพระบาทและวัดพระบาท มีผู้เข้าใช้บริการเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน แต่อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทางด้านเครื่องมือที่ใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ยังขาดแคลน คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิด ที่จะนำที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี มาให้บริการแก่ผู้เข้าใช้บริการ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการสัมผัสขวดเจลแอลกอฮอล์โดยตรง สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีในการทำงานบริการช่วยเหลือสังคม
ขั้นดำเนินงาน หนึ่ง วางแผนการดำเนินการใช้งานที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี สอง กำหนดจุดวางที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี ที่ต้องให้ผู้เข้าใช้บริการวัดพระบาทและกศน.ตำบลพระบาท ได้ใช้งาน สาม นับจำนวนผู้ใช้งานที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี สี่ สัมภาษณ์ความรู้สึกของผู้ใช้งานที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วีซี
การดำเนินงานโครงงานจิตอาสาต้นแบบที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี ใช้วัสดุหลักคือท่อ พี วี ซี ซึ่งมีความทนทาน ทนต่อทุกสภาพอากาศ หาซื้อได้ง่าย เมื่อนำมาผลิตที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ จะทำให้ชิ้นงานมีความทน มีอายุการใช้งานที่งะที่นาน เมื่อผลิตชิ้นงานออกมาแล้ว เริ่มทำการทดลองกับสมาชิกในกลุ่มก่อน เพื่อทดสอบประสิทธิภาพก่อนนำไปใช้จริง
งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงาน ค่าวัสดุที่นำมาทำชิ้นงานที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี นะคะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ บาท
วัดความสำเร็จของโครงงานนี้นะคะ ผู้ที่ใช้ที่กดเจลแบบเท้าเหยียบท่อ พี วี ซี ร้อยละแปดสิบ มีความพึงพอใจในชิ้นงาน เห็นว่าชิ้นงานมีประโยชน์กับสถานที่วัดพระบาทและกศน.ตำบลพระบาท และสามารถลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้จริง
แนวทางการจัดการปัญหาความเสี่ยง โครงงานจิตอาสาต้นแบบที่กดเจลแบบเท้าเหยียบ พี วี ซี ไม่มีโปรแกรมอัตโนมัติที่จะเป็นการบังคับให้ทุกคนใช้งานได้ จึง เป็นปัญหาของโครงงาน หากผู้เข้าใช้บริการไม่ใช้งานหนึ่งคนก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้ วิธีการจัดการความเสี่ยงนี้คือนำที่กดเจลแบบ เท้าเหยียบ วางก่อนเข้าอาคารสถานที่โดยมีป้ายกำกับเตือนให้ผู้เข้าใช้บริการใช้งาน
คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักศึกษามีจิตสำนึกที่ดีต่อการบริการงานของส่วนรวม สอง ลดการสัมผัสซึ่งกันและกันจากสถานที่สาธารณะ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า สาม อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้าใช้บริการที่วัดพระบาทและกศน.ตำบลพระบาท
ทีมของพวกเรากศน.ตำบลพระบาทก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ